สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุข
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรและเพื่อนร่วมโคจร
สวัสดีครับ ผมเตชินครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราพาคุณผู้ชมโคจรกันอยู่ที่จังหวัดระนอง
ระนองครับ
ใครที่เป็นแฟนคลับของเตชินสัปดาห์นี้ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดและรวมไปถึงประชาชนคนทั่วไปด้วยที่อาจจะไม่ได้ชอบเขาสักเท่าไหร่นัก ผมจะพาคุณผู้ชมมาบุกบ้านของคุณเตชินผมพร้อมที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางไปบ้านของคุณแล้วเอายังไงดีครับ
ครับ ครับ จะไปไหนล่ะครับเราอยู่ที่อาณาจักรของผมแล้วพี่
เขาใช้คำว่า
อาณาจักรครับ
นี่คือถึงอาณาจักรของคุณแล้วถอยหลังไปครับยืนอยู่กลางถนน
นี่
แล้ววนดูให้รอบ สิ่งที่คุณพยายามพูดกับผมเนี่ยก็รู้สึกว่านี่คือเป็นลักษณะเป็นบ้านตึกแถวแล้วบ้านของคุณอยู่ตรงไหน
พี่อยากรู้บ้านผม
อยากรู้
ผมไม่บอกพี่ดีกว่าแต่ผมให้พี่ทายดีกว่าว่าบ้านหลังไหนเนี่ยคือบ้านผมทาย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 ครับทายทายมาทาย
เตชินเอามากันถึงแล้วเหรอ
สวัสดีครับนี่คือใครฮะ
โอ้ แม่จะออกมาทำไม
แม่เตชินค่ะ
คุณแม่นี่คือ
คุณพ่อค่ะ
คุณแม่คุณพ่อ
ไม่สนุกเลยอะจะให้ไปจ๊อบทายบ้านอะ
เตชิน คุณช่วยแนะนำอย่างเป็นทางการนิดนึง
ครับ
นี่คือ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับแม่คนสวยของผมครับ
หอมแก้มด้วยโอ้
นี่คุณพ่อสุดหล่อผมครับ
นี่ปั๊บคุณพ่อระวังทองครับคุณพ่อคุณแม่มีลูกกี่คนครับ
สองคนค่ะ
สองคนเขาเป็น
คนเล็กค่ะ
คุณพี่กับคุณน้องนี่ใครหล่อกันครับ
คนน้องค่ะ
เอาแล้วบ้านคุณนี้ทำประกอบอาชีพอะไรครับ
สมัยก่อนใช่ไหมครับพ่อกับแม่ก็ทำแพปลานี่แหละครับเรียบร้อยก็มาทำไข่โชห่วยเพื่อต้องการส่งออกพม่า
เขาเอาปลามาส่ง
ใช่
เสร็จปุ๊บเขาก็ซื้อของของเรา
ซื้อของจากเรา
ส่วนใหญ่คนพม่าที่เข้ามาเขานิยมซื้ออะไรกันครับ
น้ำมันข้าวสารอะไรเงี้ยครับจะขายออกเยอะ
ไม่
สิ่งที่อยากจะรู้ต่อมาคือตอนเด็กๆคุณพ่อกับคุณแม่นี่เขากลัวใครมากกว่ากันครับ
ส่วนมากจะกลัวคุณแม่
กลัวคุณแม่คุณแม่ตี
ตี
เราโตขึ้นมาเราใช้วิธียังไงแทน
ก็พูดให้เข้าใจ
เขาเป็นคนเข้าใจอะไรง่ายเหรอครับ
ไม่ง่าย
ผมว่าเขาเป็นคนเข้าใจอะไรยากมากนะ
แม่ต้องอธิบายตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7 8กว่าจะเข้าใจ
หมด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 
เขาเคยเล่าให้ผมฟังว่า
พอแล้วล่ะครับ
อันนี้ผมอยากรู้จริงๆคุณแม่คุณพ่อนี่ส่งเสริมการเป็นนักร้องของเขามาก
ใช่ค่ะ
ถึงขนาดว่าคุณแม่นี่ตอนเย็นวันศุกร์ต้องขับรถ
ค่ะ
ท่องเทพพา
เข้ากรุงเทพ
ไปเรียนร้องเพลง
ค่ะ
ทำไมล่ะครับยังไม่อยากให้ลูกไปเป็นแบบคุณหมอไปเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยไม่เอาทำไมถึงอยากให้เป็นนักร้อง
ก็ เรา คิดว่าคนที่เขาชอบอะไรแล้วเขาทำในสิ่งนั้นคงจะมีความสุขกว่า
ตอนนี้เขาเป็นนักร้องผู้คนทั่วประเทศรู้จักเขาแล้วเตชิน
ครับ
พ่อคุณแม่รู้สึกยังไง
ภูมิใจ
คุณแม่ถ้าย้อนกลับมาหายเหนื่อยไหมที่เราขับรถไปส่งเขา
ถ้าย้อนกลับมาก็ไม่เอาแล้วทำไปได้ไง
<laughs> นี่คือเรื่องราวชีวิตของคุณคร่าวๆแต่ว่ารายละเอียดน่าสนใจต่อจากนั้นไปเขาบอกว่าเมื่อกี้บ้านอยู่ใกล้ๆแพปลา
ครับ ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวคุณพ่อบอกว่าจะต้องทำงานแล้วด้วยคุณพ่อคุณแม่เชิญเลยครับอ่ะฮะ
ขนของ
ในวันนี้ถ้าฉันจะบอกว่าคนที่รอก็คือเธอ
ซ้ายขวามีปี๊บอยู่
เป็นไรครับแม่
ปูปี๊บปู
ปูปี๊บ
ที่เขาไปทำส้มตำอะค่ะ
นี่ครับกำลังเปิดให้ดูแล้วครับว่าปูข้างในคือปูอะไร
เอาละครับ อ๋อนี่คุณผู้ชมมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆบ้านคุณนี่ทำอาชีพระดับชาติเลยนะครับลองจินตนาการดูถ้าไม่มีบ้านของคุณ
ครับ
คนไทยจะกินปูปลาร้ายังไง
ถูกต้องใช่ธรรมชาติ
กรรมวิธีในการทำเขาทำไงอะคุณแม่
ก็คือจับปูตามป่าชายเลนแล้วใส่ปูถังปี๊บไว้เสร็จเรียบร้อยพอถึงเวลาเอาน้ำเค็มเนี่ยดองเลยคือน้ำเค็มไม่ใช่น้ำเค็มในทะเลนะครับคือน้ำเกลือที่ละลายให้เค็ม
ครับ ครับ
ครับเสร็จแล้วก็เอามาเทใส่แล้วก็ปิดปี๊บ
นอกจากปูปี๊บแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีปูดำมีแมงกะพรุนตอนนี้แมงกะพรุนกำลังขึ้นอยู่เลยพี่อยากไปดูไหมครับ
อยากดูครับ
ตามผมมา
ผมอยากรู้ว่านี่คือเป็นอะไรเป็นคลอง
เป็นคลองหน้าแพครับ
ออกไปนี่ก็สู่ทะเลละ
ทะเลอันดามัน
เวลาเขามาส่งแพนี้ชื่อแพอะไรครับ
ตองสอง
ตองสองคุณแม่เมื่อกี้จะพาไปไหนฮะ
ไปดูกระพุนค่ะแพนู้น
คุณแม่นำเลยครับ
แม่เดินไปเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการบุกอาณาจักรของน้องเตชินนี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายในอาณาจักรของน้องชายของผมคนนี้ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ให้อยู่คู่เมือง
สนับสนุนการโคจรโดย ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณ โรงพยาบาลสมิติเวช โตโยต้าอนาคตสังคมไทยความภูมิใจของเรา ปูนตราช้างมั่นคงคู่ชีวิตคนไทย สนับสนุนการโคจรโดย แมตช์ดึก แมตช์เช้า ดื่มเปปทีนทุกแมตช์แตงโมทัวร์โทร 02 277 0000 จำเป็นกดบัตรกดเงินสดยูเมะพลัส
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดระนองกับการบุกอาณาจักรของนักร้องซุปเปอร์สตาร์อย่างเตชินหลังจากที่เราได้เห็นกิจการบางส่วนของครอบครัวเขาเป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นแพปลาปูปี๊บและขณะนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสอีกหนึ่งธุรกิจของเขานั่นก็คือแมงกะพรุนครับ สวัสดีครับอีครับสวัสดีครับ นี่ตรงนี้เราถือว่าเป็นแพแมงกะพรุนเลยเหรอฮะเรือมาถึงเอาขึ้นมานี่คือเขายังไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่ไม่ทำอะไรเลยเพิ่งขึ้นมาจากเรือ
ช้อนจากทะเลขึ้นมาแล้วก็ไปดอง
อ๋อ
2 ครั้งหรือ3 ครั้ง เสร็จแล้วเราก็เอามาถึงก็เลี้ยง แล้วก็ใส่บ่อดองใหม่ทีหนึ่งเสร็จแล้วก็เอาไปแปลงเป็นตัวตัว
น้ำที่อยู่ในนั้นคือน้ำอะไรครับ
น้ำเกลือ
เป็นน้ำเกลือ จนกระทั่งพอสะอาดเรียบร้อย
พอสะอาดเสร็จแล้วก็เอามาเลี้ยง เอามาคัดไซส์คัดไซส์เสร็จแล้วก็มาตั้งเป็นโต๊ะตั้งไว้ประมาณ 12 ชั่วโมง ก็ใส่กล่องแล้วก็ส่ง
ส่งไปไหนครับ
ส่งไปญี่ปุ่น ไต้หวัน แล้วก็มาเลเซีย
คนไทยมีโอกาสได้กินไหม
คนไทยไม่มีได้กิน ABC เงี้ยหรอก
เพราะว่าแพง
ไม่ใช่มันแพงเพราะว่าคนไทยเขาไม่นิยมเขานิยมว่าขานี่มันกินดีที่สุด
นี่คือขา
นี่ขามัน เสร็จแล้วก็ต้องมาตัดตรงนี้ทิ้ง หมายความว่าขี้มัน ตัดทิ้งเสร็จแล้วก็ไปดอง
คนไทยกินแค่นี้
นี่ส่งเทพ25 บาท
นี่ถูกสุดเลย
ถูกสุดเลย
หนึ่งขานี่ถ้าเกิดว่าขึ้นเหลาไปก็ราวๆซะ200แม่คุณผู้ชมครับ เรียกว่าได้ความรู้เกี่ยวกับการทำแมงกะพรุนมากเลยทีเดียวครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณอีเง็กมากนะครับ ที่อุตส่าห์สละเวลาทำหน้าที่เป็นวิทยากรจำเป็นให้กับพวกเรา และในเมื่อมาถึงแหล่งผลิตแมงกะพรุนทั้งที ถ้าไม่ได้ลองลิ้มชิมรสก็คงจะกระไรอยู่ ผมว่าเราไปลองชิมแมงกะพรุนสูตรของบ้านเตชินเขาดีกว่าครับ
มี
นี่คือแมงกะพรุน
แมงกะพรุนอย่างที่บอกครับนี่คือขากะพรุน
เมื่อกี้ที่คุยกับอิงไว้
อีไว้ใช่ฮะที่คนไทยนิยมกิน
แล้วน้ำจิ้มนี่แบบสไตล์สบายๆ
ใช่
นี่อาหารทะเล นี่น้ำจิ้มแบบสุกี้
สุกี้
เอาละลองชิมกันดู
อร่อยสุดยอดเลิศล้ำ
อันนี้ผมคุยนิดนึง
ครับพี่
คุณใช้ชีวิตนี้มาตั้งแต่เด็กๆคุณ
ตั้งแต่เด็กครับเล่นมาตั้งแต่เด็ก
กันเรื่องยังไง
โอ้ยเด็กๆเนี่ยผมเนี่ยจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามครับไปนั่งแค่หอยจับปูเอามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ย้ำเด็กใช้ชีวิตฝั่งนู้น วันนี้ขออนุญาตย้อนเวลาไปย้ำเด็กของคุณ
ผมพาไปได้แน่นอน
จริงป่ะสรุปว่า
ผมจะพาพี่นั่งเรือส่วนตัว
ผมขออีกทีคำพูดช้า
ผมจะพาพี่นั่งเรือส่วนตัวครับ
ๆคุณผู้ชมครับเขาพูดถึงขนาดนี้แล้วเราไปดูกันครับว่า เรือส่วนตัวเขาจะเป็นยังไง
โอ้โห
แล้วผมจะมีโอกาสไปจับอย่างที่ว่าหรือเปล่า
ครับ
ไปครับ แหมคุณผู้ชมครับในระหว่างรอครับบรรยากาศสบายๆแบบนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะมีเครื่องดื่มดีๆ มีประโยชน์ต่อสมอง เพื่อความสดชื่นของร่างกายที่สำคัญแหมคุณผู้ชมครับลองดูบรรยากาศด้านหลังวันนี้ครับความงดงามความสวยงามแบบนี้ ได้ทั้งความรู้สึกได้ทั้งบรรยากาศ แถมยังสดชื่นอีกด้วย เรียกว่ามีพลังขึ้นมาเลยทีเดียวครับ
ฝนแปดแดดสีคำนี้ติดหูมานาน ฟังแล้วสถานในหนาวกายหนาว
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
เรือส่วนตัวของผม
มาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมไม่หาดไปได้ยังฮะ
ยัง
ไม่ได้นะ
ขออนุญาตนะครับที่จะปิดตานะครับเอาแล้วนะ
ถึงยังครับ
หนึ่ง
คุณผู้ชมเอ้ยตอนนี้ผมจินตนาการนึกถึงอารมณ์ประมาณตอนที่เราไปภูเก็ตกันไปเที่ยวต่างประเทศกันนั่งเรือยอชต์ลำหรูอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ยังเป็นอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
โอเค ครับ
หนึ่ง
ครับ
สองสาม
เวิม ยังไม่มาใช่ไหมครับ
นี่
ไหน
เรือส่วนตัวของผม
นี่คือพาหนะของเรา
ครับผมพาหนะนี่ยังเป็นแค่เรื่องเล็กเอาเรื่องอย่างเลยดีกว่าก็คือการจับหอยจับปูการไปฝั่งนู้นไงครับพี่
กิจกรรม
ใช่ครับกิจกรรมของเรา
คุณนี่ถูกต้องเลยอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรือยอชต์ลำอะไรไม่ช่างมัน
ไม่ช่างมัน
แต่กิจกรรม
ไปถึงแค่ฝั่งตรงนี้เองโหจะเอาเรือย้อนอะไร
ลงเลยไหม
ลงเลย
ลงเลยผม
ลงเลยครับ
ลองขึ้นลองลง ผ่านระนองเมืองคนใจ
คุณผู้ชมครับผมอยากจะบอกอะไรให้นะครับเนี่ยเมื่อก่อนเด็กๆนะผมนั่งเนี่ยโอ้โหบ่อยมากบ่อยจนแบบรู้เลยว่าตรงไหนเป็นอะไรแถวเนี่ยเขาเรียกสะพานปลาด้านข้างนี้ครับเขาเรียกว่าปากน้ำซีฟู้ดนี่และด้านหน้าผมนะครับที่หมู่บ้านปากน้ำออกไปทางด้านนู้นครับนั่นคือพม่าแล้วครับคุณผู้ชมเขาเรียกว่าเกาะสองครับผมโทษนะครับ เป็นอะไรเหรอครับพี่ครับ
ฟังที่คุณพูดอยู่คือบ้านเขา
บ้านผม
นี่ขับเรือไปมาโบกมือทักทายประชาชนเขาไปเรื่อย
ฮัลโหล
รู้จักการสนิทกับเขา แม่ทักทายคนไปทั่วแบบนี้ต้องยกให้เขาจริงๆแหละครับก็นี่มันถิ่นเขานี่ครับแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าสองฝั่งคลองที่เราล่องเรือมานั้นเราจะได้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำประมงของคนที่นี่หลังจากล่องเรือมาได้สักพักหนึ่งก็มีปัญหาเกิดขึ้นจนได้ครับซึ่งผมก็ได้คาดการเอาไว้แล้วตั้งแต่แรก
ข้างหน้านี่แหละผมจะบอกพี่ให้เป็นสถานที่ที่ผมจะมาเล่นเก็บหอยจับปูไงพี่
แสดงว่านี่ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
จุดที่ผมจะมาสามารถไปจับหอยจับปูได้เลย
ตรงนี้
โอเคผมพร้อมผม
น้ำมันเยอะวันนี้ไม่รู้จับได้ป่ะจับไม่ได้มั้ง
อะไรนะพ่อตกลงว่านี่ลูกจับไม่ได้เหรอ
ครับน้ำมันขึ้นไง ถ้ามาช่วงจังหวะน้ำแห้งก็จับได้
แหมจริงๆเลยครับคุณผู้ชมครับพอมันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยก็มีเหตุผลสารพัดสารพันอันนี้จะโทษคุณพ่อหรือโทษคุณลูกดีครับเนี่ย
อย่างนี้ไอ้นี่ถือว่าผิดพลาด
ครับ
ผมไม่รู้น้ำจะขึ้นเมื่อไหร่แต่ถ้าพี่อยากได้จริงๆเนี่ย ผมมีฟาร์มปู
คุณพ่อครับที่เขาพูดมาว่าไอ้ฟาร์มปูอะไรนี่ยังไงมีจริงไหม
<laughs> ผมมีฟาร์มปู ลืมแล้วเหรอครับว่านี่คืออาณาจักร
ของผม แหมคุณผู้ชมครับก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วนี่ครับแถมอยู่ในอาณาจักรของเขาอีกต่างหากจะพาผมไปไหนก็คงไม่มีปัญหาแล้วล่ะครับแต่ไหนๆออกมาถึงขนาดนี้แล้วไม่อยากให้เสียเที่ยวครับพวกเราเลยบอกให้คุณเตชินเนี่ยพาล่องเรือสำรวจบริเวณนี้กันสักหน่อยครับ และระหว่างนี้ผมมีกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการจัดประชุมและแสดงสินค้าซึ่งเป็นอุตสาหกรรมอันดับต้นๆที่ช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยด้วยศักยภาพและความพร้อมของไทยในการรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมไมซ์กับช่วงเข้าใจไมซ์ถึงวันที่ 12 กันยายนนี้
คุณผู้ชมครับ หลังจากช่วงเข้าใจไมซ์ในครั้งที่แล้วออกอากาศไป มีผู้คนสอบถามเข้ามามากมาย และอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมของหน่วยงานที่ชื่อว่าสสปน ซึ่งอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของอุตสาหกรรมไมซ์ในประเทศไทย หลังจากที่ผมได้ค้นคว้าข้อมูลของสสปน จากเว็บไซต์และ Facebook ของหน่วยงานนี้ทำให้ผมติดตามความเคลื่อนไหวและกิจกรรมอัปเดต ยิ่งติดตามก็ยิ่งน่าสนใจ วันนี้ผมเลยขออาสาพาคุณผู้ชมไปพบกับบุคคลท่านหนึ่ง ที่จะมาช่วยแนะนำให้เรารู้จักกับสสปน มากยิ่งขึ้นครับ
สสปน.หรือสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการนะครับเป็นหน่วยงานของรัฐ ที่เรียกกันว่าองค์การมหาชน ได้มีการจัดตั้งมาปีนี้เป็นปีที่ 7 แล้วนะครับหน้าที่หลักของเราก็คือการส่งเสริมที่จะให้มีการจัดประชุมหรือการจัดนิทรรศการในประเทศไทย ทั้งการพยายามดึงต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทยและก็เข้ามาประชุมในเมืองไทย นอกจากนั้นในสถานการณ์ เศรษฐกิจหรือวิกฤตที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน การจัดประชุมในเมืองไทยนั้นเนี่ยเป็นมาตรการสำคัญที่จะช่วยพลิกฟื้นในเรื่องของเศรษฐกิจชาติในการกระตุ้นที่จะให้มีการจับจ่ายใช้สอย สิ่งที่เราอยากเห็นมากที่สุดคือหน่วยงานหลักที่เป็นหน่วยงานภาครัฐก็ดีหรือองค์กรภาคเอกชนที่ ได้จดทะเบียนหรือว่าอยู่ในประเทศไทยมีสำนักงานอยู่ในประเทศไทยได้จัดการประชุมและการสัมมนาให้มากขึ้นในอนาคตถ้าเผื่อเราสามารถที่จะประชุมเมืองไทยไม่ให้เงินทองรั่วไหลไปต่างประเทศได้ก็จะถือเป็นหนึ่งในมาตรการที่สามารถจะพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยในภาวะปัจจุบันได้เป็นอย่างดีครับ
คุณผู้ชมได้รู้จักหน่วยงานหลักที่เป็นพลังขับเคลื่อนธุรกิจไมซ์ไทยที่ชื่อสสปนกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วอย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารของอุตสาหกรรมไมซ์ในประเทศไทย ผ่านช่องทางต่างๆของสสปน แล้วกลับมาเข้าใจไมซ์เพิ่มยิ่งขึ้นในครั้งต่อไปครับ
ลองขึ้นลองลง
สนับสนุนการโคจรโดย FM 88.5 ลูกทุ่งไทยแลนด์คลื่นฮิตอารมณ์ดี 24 ชั่วโมง
ฝนแปดแดด
เลือกดีเลือกดัชมิลดีไลท์ทุกวัน
ทานน้ำร้อนสวยรู้
บ้านเชิงเขารีสอร์ทจังหวัดระนอง โทร 077835009
นกงางอกหากิน
รองเท้ามิกสตาร์
เห็นชาวเลอาปู
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดระนอง และตอนนี้น้องเตชินกำลังพาพวกเราร่องเรือเที่ยวกันอยู่ครับ
เรือจมก็
ทำไมผมต้องมาอยู่บนเรือลำเดียวกับผู้ชายคนนี้ ทำไมผมต้องให้เขาเป็นคนบงการชีวิตผมไปปากน้ำมันไปทางนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
พี่จ๊อบ ผมไม่บอกอะไรพี่ให้ใครบ้างจะได้นักร้องแกรมมี่อย่างผมเนี่ยขับเรือให้นั่ง
เมื่อกี้คุณขับคดไปคดมาเนี่ยผมปวดหัวไปหมดเลย
เดี๋ยวว่าแต่พี่ปวดหัวเลยครับพี่เมื่อกี้แดดร้อนๆแดดแรงๆเนี่ยผมก็ปวดหัวเหมือนกันมันนึบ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 ตรงเนี้ย
นึกขึ้นมาเลยมีคุณผู้ชมทางบ้านถามเข้ามาครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาการปวดหัว
โอ้ดีเลยครับ
คุณผู้ชมบอกว่าปวดหัวบ่อยมากๆบางครั้งนี่ปวดหัวจนกระทั่งอาเจียนออกมาแล้วก็ตาพร่ามัวเลยทีเดียว
ครับ
อาการแบบนี้ใช่โรคอันตรายเกี่ยวกับสมองหรือเปล่าถ้างั้นขออนุญาตถามที่ปรึกษาด้านการโคจรเลยดีกว่าครับว่าวิทยาการทางการแพทย์มีส่วนช่วยเหลือยังไงได้บ้างครับ
ดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณจ๊อบครับสำหรับคำถามที่ฝากถามผมมาเนี่ยนะฮะเรื่องอาการปวดหัวของคนไข้เนี่ยนะฮะอาการปวดหัวมีอาการตาพร่ามัวหรือมีอาเจียนเนี่ยในทางการแพทย์เราจะนึกถึงปัญหาทางสมองไว้ก่อนเสมออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะฮะอาจจะเป็นการปวดหัวธรรมดาแต่เราต้องนึกถึงไว้เสมอถ้าไม่แน่ใจเนี่ยเราแนะนำให้พาคนไข้มาโรงพยาบาลถ้าคุณหมอเขาตรวจแล้วเขาสงสัยเขาอาจจะให้เอ็กซเรย์สมองอย่างเช่นการทำ CT scan หรือการเข้าเครื่องแม่เหล็กหรือ MRI ถ้าผลการตรวจออกมาเนี่ยว่ามีปัญหาอาจจะเป็นเนื้องอกหรือมีความผิดปกติในสมองเนี่ย เราอาจจะแนะนำให้คนไข้ผ่าตัดซึ่งในการผ่าตัดปัจจุบันเนี่ยก็มีเครื่องไม้เครื่องมือหลายอย่างที่ช่วยการผ่าตัดทำให้ปลอดภัยมากขึ้นเช่นการใช้กล้องการใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการผ่าตัดหลังจากการผ่าตัดคนไข้โดยส่วนใหญ่ก็กลับไปทำงานได้ตามปกติครับคุณจ๊อบครับทำงานเพลินอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะฮะอากาศมันร้อนนะฮะเดี๋ยวจะปวดหัวแล้วจะเป็นอะไรไปซะก่อนนะครับสวัสดีครับคุณจ๊อบครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ได้ประโยชน์มากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยการที่เราดูแลตัวเองระมัดระวังตัวเองให้ดีที่สุดก็ถือว่าสำคัญและคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็สามารถส่งคำถามของท่านเข้ามาได้ที่อีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วคำถามของใครได้รับการคัดเลือกให้ออกอากาศแล้วก็ทางทีมงานของเรามีรางวัลให้อย่างแน่นอนครับ
ครับพี่ อ๋อนั่นคือการมาเที่ยวอาณาจักรของผม อ่ะครับพี่จ๊อบผมขอแก้ตัวนิดนึงละกัน
ครับ ครับ
ไหนๆเนี่ยผมไม่ได้พาพี่ไปจับปูจับหอยแล้ว
ครับ
ผมพาพี่มาท่องทะเลอันดามันดีกว่าครับ
สิ่งหนึ่งซึ่งผมรู้สึกได้นะ
ครับ
ละแวกนี้จัดเป็นชุมชนคนสำคัญเลยทีเดียวเป็นย่านสำคัญเลยทีเดียวเนื่องจากว่าระนองคือเมืองแห่ง
แร่
แร่หลังจากขุดแร่ได้แล้วขนส่งทางเรือ
ปึ๊บ ใช่
แน่นอนนั่นก็คือ
ทางนี้แน่ๆ
ผ่านทางคลองนี้
ครับพี่
ออกสู่ทะเลอันดามัน
ออกสู่ทะเลอันดามัน
ในการจะขนย้ายไปไหนเพราะฉะนั้นตรงนี้คือแหล่งเศรษฐกิจตั้งแต่สมัยโบราณโบราณถ้าคุณพาผมมาถึงอันดามันตรงนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจไหม
ครับครับ สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยผมบอกให้เลยนั่นก็คือด้านหลังของผมครับ
ครับ
เกาะเนี่ยครับเขาเรียกเกาะผีครับเดี๋ยวผมขอให้ความรู้พี่เพิ่มนิดนึงตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่เป็นแม่น้ำใหญ่คนระนองจะเอาอังคารเนี่ยมาโรยเขาก็เลยมีชื่อว่าเกาะผีแต่จริงๆแล้วที่เนี่ยได้รับชื่อพระราชทานนะครับเขาเรียกว่าเกาะสารณีชื่อเนี่ยได้รับพระราชทานจากสมเด็จย่าครับเกาะผีก็จะมี
เชิญครับ อืม ครับ
รูปของเจ้าแม่กวนอิมมาประดิษฐานไว้
ทำไมฮะ
ให้คนระนองเนี่ยได้กราบไหว้
เกาะผีที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้คือจุดตรวจสารณี หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 ซึ่งจะคอยตรวจผู้คนและนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าออกระหว่างประเทศไทยและประเทศพม่าครับแหมก็ดูเท่ไปอีกแบบนึงเลยทีเดียวครับสำหรับด่านกลางน้ำแบบนี้ และทันทีที่เรามาถึงเกาะน้องเตชินก็ไม่รอช้าตรงปรี่เข้าไปนมัสการเจ้าแม่ในศาลเพื่อขอพรให้คุณผู้ชมทุกท่านประสบแต่ความสุขครับส่วนผมเองก็ต้องขอเข้าไปทักทายพี่ๆเจ้าหน้าที่ ซึ่งประจำการอยู่บนเกาะนี้และเก็บวิวสวยๆบริเวณเกาะผีแห่งนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ส่วนที่เป็นไฮไลท์ของเกาะนี้ก็คือจุดชมวิวด้านบนที่ประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิมอยู่ ซึ่งสามารถมองเห็นทัศนียภาพของทะเลอันดามันได้ 360 องศาเลยทีเดียวครับ
จากจปรไม่ไกลก็อย่าลืมเชียวละ
เหมือนเป็นเกาะที่อยู่ตรงกลางจริงๆนะเพราะโดยรอบที่เราเห็นนะฮะ
ใช่ครับอยู่ตรงกลางทะเล ใช่โดยรอบ
โดยรอบที่เราเห็น
นั่นคือระนอง
นั่นคือระนองนี่คือประเทศไทยของเรา
แต่พอพี่มองข้ามไปฝั่งตรงข้าม
เราไปดูฝั่งนู้น
จะเห็นวิกตอเรียพอยต์
เนี่ยนะที่เห็นมี
ที่เห็นมีตึกเนี่ยครับคนระนองเรียกว่าเกาะสองแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับมันเป็นปลายของประเทศพม่า
ตึกเนี่ยฮะ ไม่ใช่เกาะอะไรหรอก
ไม่ใช่เกาะอะไรหรอกแต่
จะอยู่กับแผ่นดินใหญ่นี่แหละเกาะสองนี่มีอะไรน่าสนใจครับ
ใช่ มีรูปปั้นของท่านบุเรงนองผู้ชนะ10 ทิศ
ฮะ
ให้เราไปกราบไหว้
นักท่องเที่ยวเวลาเดินทางมาก็มาพักผ่อนกัน
ครับพี่
ก็เดินทางไปเที่ยวเกาะสองบ้างละกลับมาเที่ยวระนองบ้านเราต่อระนองบ้านเรานี่ของดีอีกเยอะแยะกุ้งหอยปูปลาพร้อม
ครับ กลับมาน้อง สบายมาก เนี่ยพูดอย่างนี้แสดงว่าหิว
หิวสิ
หิวใช่ไหม
หิวตั้งแต่กลางวันแล้ว
นั่น
จะพาไปจับหอยจับปูต้นป่านนี้ยังไม่ได้จับกินเลยเนี่ย
ไปฟาร์มปูไปจับปูกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินกันทีเดียว
รักกันตรงนี้แหละรักกันตรงนี้นี่แหละ
เจ้าฟ้าที่เป็นปูชนิดใหม่
เอาละครับคุณผู้ชมครับหวังว่าคราวนี้คงจะไม่พลาดอย่างแน่นอนครับเพราะดูจากอาการมั่นอกมั่นใจซะเหลือเกินกับฟาร์มปูที่เขาอยากจะพาเราไปชม ส่วนเรื่องราวของการไปจับปูที่ฟาร์มนั้นจะสนุกสนานแค่ไหน และยังมีอะไรที่น้องชายผมคนนี้จะพาพวกเราไปเจอกันอีกนั้น ต้องมาติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้าครับ บอกได้เลยครับว่าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด ก่อนจากกันวันนี้ขอขอบคุณชมรมอนุรักษ์และเครือข่ายท่องเที่ยวเชิงนิเวศจังหวัดระนอง FM 88.5 ลูกทุ่งไทยแลนด์ อุปกรณ์สื่อสารจาก UCI Corporation เสื้อผ้าสวยๆจากโคลัมเบียและจี๊ปแล้วกลับมาท่องเที่ยวระนองกันต่อในคืนวันอาทิตย์หน้า 3 ทุ่มครึ่งสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ
มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุราระนองและไม่ไกลหรอกนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึงระนองมาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุราระนองและไม่ไกลหรอกนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึงระนอง